เฮ้ยเฮ้ยเสื้อเสื้อเหยียบ
เสื้อใครอ่ะ
เสื้อตัวเอง
เนาะ
มันหลิวไปใช่
ได้ไหมเนี่ย
หน้าเท่ไม่เต็มใจวะ
เอ๊ะใกล้ๆกันหน่อยดิ อะไรอ่ะก็เออ
เออหมายความว่าไงวะเจ๊
เดี๋ยวไป Photoshop ไง น้องคิมนั่งอยู่ตรงนี้ไง
อ่
เอ้ย
อ่า
า
แผลเนาะ
ข้ออ้างนะ จะถ่ายไหมถ้าไม่ถ่ายก็ไม่ต้องถ่าย
อุ้มลูกอุ้มลูก อุ้มลูก เฮ้
เออ
เขินด้วยเขินด้วยอย่า
เออกระโดด
ย
ด้วยเขินด้วย
ถ่ายรูปคนหนึ่งมาถ่ายรูปกับเขาหน่อย
จุดเด่นอยู่เขินด้วยอย่าด้วย
อย่าไปมองคนนั้น เฮ้ย
ลีลาเยอะ
ดูนะ
ฉันหน้าเบี้ยวแล้ว
ถ่ายรูป
เริ่มมาลงเสีย
อะไรวะ
ไอ้หนวกข้างแว่นมาด้วยเหรอ
อ้าวแล้วโดน
อ่าอย่าให้อย่าให้
หนึ่งต้นจ๋าป้าจ๋าหนึ่งสอง
อินเทอร์กันที่
อ่า
ถ่ายคลิปไว้อีกแล้วคู่เนี้ย
หน้าผากเชษลอยตก
โอเค
อ่าได้สิบสี่นิ้วเลย
ดูดิรักกันทำไงต้องรักกันทำกันไง
บอกว่า
กลัวครอบครัวนั้นก็ทะเลาะกันเลยเว้ย
สวยอ่ะ
เอา
โอ้ยเอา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 แล้วเอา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 แล้ว
เห็นไหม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 ถ่ายไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ไว้ตบเลยตบเลยตบเลยยันทุ่มเรื่องตบเลย
อะไร
ฮะอะไร
ได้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 
ถ่ายมันว่า เดี๋ยวครอบครัวเอ็กครอบครัวเอ็กไปถ่ายคู่กันถ่ายคู่กันหน่อยดิ
เงี้ยสิว่าอะไรนะ ไม่ได้เสีย
ไม่เอาไม่เอาใช้ไงเอา
ใช่ถ่ายคู่เอ็กเอ็กให้หน่อย
ไหน
ครอบครัวมันอะ
บ้านแล้ว
กล้องมาดิกล้องมาดิ
ย้อนแสงอะ
อ่ะเอากล้องมันดิเอากล้องมันดิมาเอากล้องมาไปไหนเอากูจะยืนเลนนั้น
เธอเธอ
ถ่ายรูป
เธอ
กูจะถ่ายให้
ถ้าลีต้องถ่ายตัวเองอะดูดิ
เอ็งทำไมทำร้านอย่างนั้นน่ะ
ไม่ถ่ายก็ถ่ายเอง
ถ่ายตัวเอง
เล่นออกเยอะ
ว่าแล้ว
ไปปะ
ใครอ่ะ
เออก็ว่าอยากให้ดูเขาใหญ่
ไอ้เอ็กซ์พัดอ่ะ
เจ๊นี่กี่บาทวะ
เขาทำอะไร
แอบถ่ายคู่ครับ
ของงอนเนี่ยทะเลาะเหรอ
แกทำไมแกไม่ไป
จริงไหมเนี่ย
เก็บข้างประตู
ไหนอะ
เฮ้ยแล้วทะเลาะกันเหรอไอ้อาร์มดูครอบครัวทะเลาะกันดิ
เนี่ยแอบถ่ายมุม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 ไม่แอบถ่าย
ไอ้อยู่เอ็กเอ็กไอ้พัดเอ็กไอ้พัดทะเลาะกันเว้ยงอนเว้ยดูดิดูดิ
ว่าอะไรเรานี่
เห็นดูดิมันไม่ถ่ายเลย
ถ่ายรูปคนเดียวอ่ะ
อืม ดูพลีโอ้โห
เออนั่นแหละ มาก็ไม่รู้
กูว่ากูว่าเลิกอ่ะงานเนี้ยกูว่าเลิกอ่ะเลิกเลยไอ้เหี้ย
เลิกกับพวกมึง
มาก็ซวยด้วยนะเลเหล็กหลินแดกเหล็ก
อืม
ได้อีกแล้ว
ไอ้โต้งโต้งมาเลหลินแดกเหล็กอีกซวยอีกทำไม
มันอะไรกันนะ